มาแล้วครับไม้ครับ โอ้โห วันนี้เจ้ายันมาน่าจะเป็นพระเอกครับผม ลากมาไกลพอสมควรครับ ประมาณ 50 เมตร อันนี้เอามารองแท็กเจ้า SK 200นะ รถโม่นี่ไม่ต้องรองแล้วรถโม่ลากขึ้นเลยเลย สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ โนรูไปแล้วมั้งนี่ฝนไม่ตก 2-3 ชั่วโมงแล้ว
บอกจ้าง500คนหนึ่งอย่าไปหาเมียอย่าไปหาเมียไปอีกอ่ะ เหลือ100แล้ว
ใคร
ไอ้คนเขาไม่โก
ไอเอนะ
บอกวันนี้กูจ้างมา500ห้ามไปหาเมียไปอีก
เออแจ๋วแจ๋วจอยอ นี่เกรดถนนได้เลยนะแบบนี้ เวียงไว้ข้างๆก่อน แจ๋ว โอ้เสียงอ่ะอยู่ตรงนี้ โอ้มิดเลย ข้างบนแข็งอยู่
พอมันทำทาง
โอ้อันนี้มิดเหมือนกัน
วิ่งกันอย่างนี้ ท่อ แต่งหน้ารถแต่งไงน่ะ
มีแต่บนทางอย่างเดียวเลย
โอ้ย โอ้ยข้างรถแต่งหน้า เป็นทางขึ้นมา
อ่ะเดี๋ยวแต่งทางก่อนครับ โอ้ ลอกออกมานี่ฝั่งนู้นน่าจะ ดินแข็งหมดเลยฝั่งนู้นอ่ะ ลอกออกนี่ เสี่ยงไอ้200จมอีกรอบหนึ่งเนี่ย
ต้องใช้งานให้ถูกประเภท ใช้งานผิดประเภท มามันทำงานไม่ได้เลยผมโทรตั้งแต่เที่ยง รับจน5 โมงเย็นมันไม่มาผมโอ้ย ไม่ได้ทำอะไรครับเลย มารถติด
เออไฟ แพงซะด้วยนะ คู่ละเกือบ20,000นะของแท้
มันจะบีบ
ปูนของแท้เลยเนี่ย ปูนของแท้เลย
แรงว่าเหลืองมาต้องมา
นี่นะ อย่างนี้
เหลืองช่วยนี้ไม่ได้
ตัวน้อยๆแต่ว่าแรง
มันจะแน่นอยู่บ่
ขออะไร
แต่ที่อะไรแบบนี้
นี่ซอยนี่ ห้ามผ่าน
ใครมาก็ต้องหามเขาเลยอย่างนั้น
ต้องแรงแท้ๆเลยถึงได้
ไม่ครับ
มาแล้วครับสลิง
แล้วลูกน้องสองคนไปไหนล่ะ
เดี๋ยวจะเอาเจ้ายันมาลากออกแล้วก็เอา SK 200ดันตูดนะครับ โอ้สลิงใหญ่มากเลย
เราดีกว่ามั้ง
ไม่ดี
ฮะ
ยาไม่ดี
เราดูกำลัง
ยาไม่ดี
มันจะขึ้นได้ไหมนี่มันจะขึ้นมันจะปีนขึ้นทางได้หรือเปล่า
เรามันบังคับรถไม่ได้
เพราะว่าตรงนี้เละมากเลยเนี่ย
ไม่เอากลาง
เละตุ้มเป๊ะเลย
เอาปลายสองปลายก็ได้
เห็นแต่เรียบๆแบบนี้มันเป็นเลนนะครับพี่น้องตรงนี้เป็นเลนเลย เอาระวังตอดเด้อ
ไปเหลือฟังไม่เจอไป
4 วันแล้วขึ้น ใครเป็นคนขับเนี่ย เสียต้อมหรือเปล่า3 cc เกตันหรือเปล่ากันนี่ อาจจะเป็นอีตันนะ ถ้า38จะเป็น ZF หรือเปล่าไม่แน่ใจ เอา ข้างหลังเป็น จานแอครับจานแอ ขึ้นไหม เอา มา โอ้หน้ามุดขึ้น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  ขึ้นขึ้น โอ้ เดี๋ยว ถอยก่อน อันนี้สุดก่อน สุดก่อน จุยกันนุ่นว่าปลา แต่นั่งจุยไม่ยาก อู้เห็นไหม
โดนหมอน้ำไหมเลยเชียว
มันขึ้นไม่ได้เลยครับ
โดนหมอน้ำไหม โดนหมอน้ำไหม
เอาคันนี้ขึ้นก่อนดีกว่าไหม
ใช่เอาคันนู้นขึ้นก่อน
ขึ้นก่อน
แล้วก็เอามาลาก
แล้วก็มาลากคันนี้ มันมีแล้วก็ขึ้นก่อน นี่จอดเลยเอามาขึ้นก่อนนะผมไม่แล้ว
อันนี้ไม่ตกไม่คล่อง
ไม่ขึ้นหรอก
โอ้
มันไปไหนเลยมันหนีร่อง มันไม่หนีร่องไง
อะไรน่ะนะ ลมเหรอ อ๋อท่อ ไอเสีย ใช่ไหม ส่งด่วน โอ้โหจะคว่ำไหมเนี่ย อันตรายด้วยนี่ มีสิทธิ์คว่ำได้เนี่ย แต่ว่าเอาหินออกแล้วไม่น่าจะเป็นไรนะ โอ้ งานหยาบเลยทีนี้ ต้องกู้คันนี้ก่อน นี่ กู้คันนี้ขึ้นให้ได้แล้วก็ เบี่ยงไปฝั่งโน้นไปลาก ดูอะลึกมากเลยครับเนี่ย ระวังกำแพงบ้านเขานะเอ๊ โอ้โหเบาเบาเบา เบาได้เบาลูกเป้เฮ้ยสลิงสลิง เอาสลิงออกก่อน ใจเย็นลูกเป้ เอ็งจะเล่นแรงนี้ เอามาอู้ ตรงนี้นี่มีสิทธิ์ จมอีกนะตรงนี้ โอ้ ไอ้แอ้เบาเบาเบาก็แพง เขาราคาเป็นแสนนะ เอาต้นมันออกด้วยครับ โอ้ อากระดอกรถนี่ลิงคลังไหล โอ้ มาไหม มาไหม โอ้โหมิดเลยดู เออ เออ มา มา โอ้ยเองเล่นอย่างงี้ตรงนี้ก็เละตัวเอ๊ะ โอ้ เอาขึ้นมาให้ได้กู โอ้ โอ้เต็มเต็มครับ ตรงนี้เละตุ๊บเป๊ะเลยเอ้ย โอ้ ไม่ได้หรอก มันต้องกดกับไม้อีกกดตรงนี้มันก็เละตุ้มเป๊ะเลยดูดิ ยับเลยแอ๋ โอ้โหดูนี่ขนาดทางเนี่ยแบบ บนเนินนะเนี่ยแบบดินสมองมากเลยอ่ะ
อันไม่ได้
หันไม่ได้เลยเอาไงเสีย เนี่ยต้องให้คนขับแมคโครมาพิจารณา
ดาบด้วย ตกขอบ
โอ้ดินมันดูดไว้หรือเปล่ามันต้องขุดไหม มันต้องขุดเลนออกไหม โอ้ ยับเลย ทางโน้นก็เละนะทางป่ามันอะเละเหมือนกันครับ โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันจะเล่นอีกแล้วไอ้มันจะเล่นอีกแล้ว เอา ระวังยิ่งลึกกว่าเดิมนะเว้ย งานนี้รถวินจะเข้าหรือเปล่านะรอชม <laughs> เอาอีกแล้วเอา โอ้ดูกระเพื่อมเลยครับ พอก่อนไหมแอ้ มาวางแผนกันก่อนไหม มาวางแผนกันก่อนไหม เดี๋ยว พี่ เอาไมโครเล็กมาขุดขี้ตมออกก่อน
มาไม่ได้ครับ
ลองไม้มาได้ไหม ลองไม้มาได้ไหม
ไม่หาใหม่อะไร
ไม่ได้หรอก มันต้าน เอาไมโครเล็กลองไม้มาแล้วก็ขุดขี้ตมออกก่อนไม่งั้นไม่ได้หรอก เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ